ท่านผู้ชมคะรายการคัดข่าวเด่นค่ำคืนนี้นะคะ เราจะมาสนทนากันค่ะ กับผู้ที่ให้การสนับสนุนนะคะ ในการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ด้วยการส่งเด็กๆนะคะเข้าไปแข่งขันในการแข่งขัน World Bond Robot Contest 2015 ที่กรุงไทเป ประเทศไต้หวันนะคะ โดยผู้ที่ร่วมสนทนาวันนี้หลายท่านทีเดียวนะคะท่านแรกค่ะ ก็คือคุณภาดาอนันต์สิริโชคกรรมการผู้จัดการบริษัทภาดาเอดูเคชั่นจำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่2นะคะก็คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ผอ.ไพรวรรณพุทธารัตน์ค่ะ มาพร้อมกับอาจารย์ผู้ควบคุมทีมนะคะ ก็คือท่านอาจารย์นันนภัสศรีสมค่ะ ท่านที่3นะคะอาจารย์จากบ้านหนองประโยชน์ฉะเชิงเทรานะคะ ก็คืออาจารย์วาสนารวดเร็วค่ะ ท่านที่4นะคะก็คืออาจารย์เก่งการแก่นดีจากโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยจังหวัดสุรินทร์ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือท่านอาจารย์วรวุฒิถาวรนะคะจากโรงเรียนดาราวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ ค่ะอันดับแรกต้องเรียนถามคุณภาดานะคะเพราะว่าในการแข่งขัน World Bond Robot Contest 2015 ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงไทเปประเทศไต้หวันนะฮะที่เราไปสร้างชื่อเสียงให้คนเขาได้รู้จักประเทศไทยของเรามีที่มายังไงคะการจัดการแข่งขันครั้งนี้
ค่ะ จากที่เราเป็นผู้นำเข้าสื่อของจีโก้นะคะ ก็เล็งเห็นประโยชน์ในการพัฒนาสื่อในเรื่องของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
ค่ะ
ก็เลยได้เป็น
ผู้จัดการแข่งขันขึ้นมาใช่ไหมคะ
ผู้จัด ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าการแข่งขันนี้มีในระดับนานาชาติที่ประเทศไต้หวันและประเทศไทยเรามีการจัดการแข่งขันด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ มีการจัดการแข่งขันด้วยค่ะ
ค่ะการจัดการแข่งขันในประเทศไทยเราอะนะคะที่คุณภาดาจัดขึ้นเนี่ยมีวิธีการจัดยังไงมีขั้นตอนจัดยังไงคะ
ก็เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับโรงเรียนที่ใช้สื่อของจีโก้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการ คัดเลือก ตัวแทนจากทุกโรงเรียนนะคะ โดยแบ่งออกเป็น 3 ระดับอะค่ะ
มีอะไรบ้างคะ3 ระดับ
มี ระดับประถมศึกษาตอนประถมศึกษาตอนปลาย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น แล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
ค่ะ 3ระดับด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วในการแข่งขันนะตัวโจทย์หรือว่าตัวเกณฑ์การให้คะแนนเรามีโจทย์ยังไงมีเกณฑ์ยังไงให้คุณภาดาคะ
ในส่วนของระดับประถมศึกษานะคะ
ค่ะ
ก็โจทย์ก็จะมีแผ่นดินถล่ม เราจะเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยออกจากที่เกิดเหตุได้อย่างไรภายใน 3 วินาที
อ๋อค่ะ นี่คือในส่วนของระดับประถม
ใช่ค่ะ
นะคะและมัธยมต้นค่ะ
ส่วนของม. ต้นก็จะเป็นภูเขาไฟระเบิด
ค่ะ
ค่ะ ส่วนของม.ปลายก็จะเป็นแผ่นดินไหว
โอ้โหแต่ละโจทย์นี้ไม่ใช่ธรรมดานะคราวนี้พอได้โจทย์มาปุ๊บเด็กๆเขาต้องทำยังไงคะคุณภาดาคะ
ฝึกซ้อมก่อนค่ะ เราให้โจทย์ไปก่อน เด็กๆมีการฝึกซ้อม
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะมีการนัดวันเวลาแข่งขัน
ค่ะ
ค่ะ ปีนี้เราก็มีการแข่งขันที่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต
ค่ะนี่คือในระดับประเทศไทยของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับทีมที่ชนะเลิศ
ค่ะ
เราก็ส่งเป็นตัวแทนไปแข่งที่
ประเทศไต้หวันค่ะ
ไต้หวันนะมีทีมเข้าแข่งขันหลายประเทศไหมคะ
มีทั้งหมดประมาณ 350 ทีมนะคะ จากทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
350 150 ทีมโอ้ท่านผู้ชมไม่ใช่น้อยเลยนะคะในแต่ละประเภทที่เข้าแข่งขันนะคะทีมที่เราส่งไปก็คือทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นแชมป์ที่ อันดับที่1ของประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วก็อันดับ1 2 3ไปอีก3ทีม
อ๋อ นี่เรียกว่าเราให้โอกาสเต็มที่เลย
ใช่
นะคะคราวนี้ต้องถามในส่วนของโรงเรียนที่ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันนะคะถามในส่วนของทางผู้บริหารก่อนเลยค่ะท่านผอ.ไพรวัลย์โรงเรียนอนุบาลชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราก็นำสื่อสร้างสรรค์จิโก้นี้ไปใช้ในโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมก็
ทำไมเราจึงเลือกนำสื่อตัวนี้ไปใช้ในโรงเรียนคะท่านผอ.คะ
เนื่องจากเป็นสื่อที่ดูแล้วเป็นสื่อที่มีคุณภาพครับทำให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เสริมสร้างจินตนาการนอกจากนี้ได้ เด็กที่ได้เรียนรู้จากสื่อชุดนี้เนี่ยจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องจักรกล
ค่ะ
พลังงานสะอาดสามารถนำไปต่อยอดต่างๆได้อีกครับ
ค่ะถามอาจารย์นนภัสนะในฐานะเป็นผู้ควบคุมทีมนะก่อนที่เราจะได้รางวัลชนะเลิศที่ประเทศไทยนะฮะแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเด็กๆเขาเตรียมตัวกันขนาดไหนคะอาจารย์คะ
ค่ะ ก็เตรียมตัวกันหนักพอสมควรค่ะเพราะว่าเด็กๆอย่างสมมติว่าบ่าย 3เขาอาจจะได้ไปเล่นกีฬาไปทำกิจกรรมของเขาเขาก็จะต้องมานั่งซ้อมเพราะฉะนั้นก็เวลาทั้งหมดประมาณ2สัปดาห์เนี่ยก็จะทำต่อทั้งวันเลย
ต่อทั้งวันเลย
ต่อทั้งวันเลยค่ะเด็กก็จะตั้งต่อทั้งวันเลยจน
โอ้โห
พอตอนเย็นก็จะได้กลับไปบ้านแล้วเขาก็ยังต้องฝึกในเรื่องของการนำเสนออีกก็ตอนเย็นหลังอาบน้ำอะไรเขาก็จะซ้อมตลอดกลางวันทานข้าวเสร็จก็จะมานั่งดูก็
หนักมากเลยนะคะสำหรับเด็กๆเอาจริงเอาจังกันมาก
หนักหนักค่ะหนัก ค่ะใช่ค่ะ
นะคะทั้งครูด้วยนะคะครูก็น่าจะหนักอยู่เหมือนกันนะเพราะต้องอยู่คู่กับเด็กๆค่ะทีนี้ถามในส่วนของครูวาสนานะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะฮะหลายๆคนจะมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่กับเด็กๆทำไมเขาถึงได้มีทักษะความคิดแล้วก็สามารถนำอุปกรณ์ต่างๆมาประดิษฐ์ได้เป็นชิ้นงานขนาดนั้นคุณครูเราช่วยไหมบอกเขาแล้วให้เขาทำตามเราหรือเปล่าหรือว่าเขาคิดเองยังไงคะคุณครูคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับทางโรงเรียนบ้านหนองประโยชน์นะคะพอได้รับโจทย์มาเนี่ยคือเรายอมรับว่าปีเนี้ยเราเป็นน้องใหม่
นี่ขนาดน้องใหม่นะคะ
นะคะ <laughs> เป็นน้องใหม่สำหรับระดับประเทศนะคะเราส่งปีนี้เป็นปีที่2ปีที่แล้วเราไม่ได้ผ่านระดับประเทศ
<laughs> ค่ะ อืม อืม
ปีนี้เราก็ได้ดีใจได้ที่เป็นตัวแทนนะคะพอได้รับโจทย์เนี่ยทางคุณครูเองก็จะบอกนักเรียนว่าเนี่ยถ้าเรามาสมมติว่าบ้านเราเนี่ยมีภูเขาไฟระเบิดจริงๆเนี่ย เราจะมีระบบเตือนภัยยังไงเธอเคยดูเวลาที่เขาซ้อมการเตือนภัยของจริงไหมที่เวลามีสึนามิมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เขามีการซักซ้อมมีการอพยพคนมีวิธีการคิดมีแนวการคิดยังไงแล้ว
อืม
ก็เด็กก็เป็นคนออกความคิดทั้งหมด
อื ค่ะ
<laughs> เราเป็นเพียงแค่
นี่
เธออยากสร้างอะไรเธอก็สร้างมาเธอจะต่อตรงไหนเธออยากต่ออะไรเธอต่อมาหมดเลยแล้วเอามาประกอบกันดูซิแล้วมันมีกลไกการทำงานยังไง ให้อธิบายให้ครูฟัง
อ๋อ นี่แสดงว่าเด็กๆเขาได้ใช้กระบวนการคิดอย่างเต็มที่
เต็มที่เลยค่ะทุกอย่างเนี่ยยอมรับเลยว่าทั้งหมดเนี่ยออกจากมันสมองเด็กล้วนๆ
คราวนี้ถามอาจารย์เก่งการจากศีขรภูมิพิสัยจังหวัดสุรินทร์นะฮะหลายคนบอกโอ้โหสุรินทร์ไกลมากเลยนะพอต้องมาแข่งขันอย่างนี้นะคะอาจารย์รู้สึกกลัวไหมว่าเราเนี่ยข้อมูลน้อยกว่าที่อื่นไหมหรือว่าเรามีสื่ออย่างนี้จะไปสู้กับเขาได้ไหมความเชี่ยวชาญชำนาญในการใช้สื่อค่ะอาจารย์
สำหรับโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยเองนะครับเราได้รับโอกาสจากท่านผู้อำนวยการนะครับได้หาสื่อนวัตกรรมดีๆนะครับมาให้เราได้ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทีนี้สื่อที่เราได้ใช้เป็นสื่อจิโก้บางทีเราไม่ต้องไปหาสื่ออื่นๆเราสามารถประดิษฐ์จากสื่อจิโก้ครับให้เป็นสื่อการเรียนนักเรียนก็ได้เอาสื่อตัวนี้ครับมาเริ่มใช้ในกระบวนการเรียนการสอนบางทีเราให้โจทย์นักเรียนไปนะครับในด้านการเรียนการสอนอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับการแข่งขันทีนี้พอถึงช่วงการแข่งขันนะครับเราก็ให้นักเรียนนะครับแต่ละคนได้เริ่มมาออกแบบนวัตกรรมตัวเองนะครับในการใช้สื่อจิโก้นะเพื่อเป็นสื่อนวัตกรรมว่าถ้ามีโจทย์ปัญหาอย่างนี้นะครับบางทีเราเป็นครูเองเรายังคิดไม่ถึงเท่าเด็กนะครับใช่ครับเด็กบางทีมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าเรานะครับเพียงแค่เราให้ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆไปนักเรียนสามารถเอามาประดิษฐ์ได้มากกว่านะครับแล้วทีนี้เมื่อนักเรียนประดิษฐ์นะครับบางทีการช่วงการแข่งขันนะครับบางทีเราต้องให้นักเรียนจัดสรรเวลาของตัวเองนะครับบางทีเราต้องทำงานในหลายคนนะครับอันนี้เราก็ได้รับเป็นโอกาสที่ดีทำให้เราได้ประสานงานกับครูต่างๆนะครับได้รับโอกาสได้อยู่กับเด็กๆก็มีความสุขนะครับบางทีนะครับแล้วก็เด็กๆก็สู้เต็มที่เพื่อเรานะครับก็ขอบคุณครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ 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 โอ้ช่วยกันนะนี่แสดงว่าในสื่อสร้างสรรค์จิโก้เนี่ยไม่ได้เน้นเฉพาะการพัฒนาเด็กเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะมันบูรณาการหลายอย่างในรอบรั้วโรงเรียนด้วยนะท่านผอ.
ใช่ ใช่ครับ
คราวนี้ถามในส่วนของทางท่านอาจารย์วรวุฒินะจากการทำกิจกรรมนี้อาจารย์คิดว่ามันเกิดประโยชน์อะไรขึ้นกับตัวลูกศิษย์ของเราบ้างคะ
แน่นอนแล้วครับคือกิจกรรมที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับทำให้เด็กมาสามารถพัฒนา องค์ความรู้ของเขาที่เขาจะต้องศึกษาค้นคว้าจาก สิ่งรอบตัวที่อยู่ข้างนอกมาใช้นะครับซึ่งอาจจะไม่มีในตำราเรียนแน่นอนแล้วว่า ตำราเรียนอาจจะหาไม่ได้แต่ทีนี้เมื่อเราได้รับโจทย์มาอย่างของม.ต้นนะเป็นภูเขาไฟระเบิดยังไงครับ
ค่ะ
สิ่งที่นักเรียนจะต้องไปค้นคว้ามานอกเหนือจากตำราเรียนก็คือเด็กจะต้องไปหาว่ากระบวนการที่ภูเขาไฟจะระเบิดได้ จะต้องมีกลไกยังไง มี การอพยพยังไง ประเทศต่างๆเขามีการ อพยพป้องกันตัวอาคารบ้านเรือนให้ปลอดภัยจากภัยพิบัติ ที่เกิดขึ้นยังไงครับคือเด็กสามารถที่จะไปค้นคว้าหาข้อมูลจากภายนอกได้เอง
เด็กได้ฝึกเรื่องกระบวนการค้นคว้าหาข้อมูล
ซึ่ง ใช่ครับ
ค่ะมีแต่ละโรงเรียนเขาก็จะมีวิธีการเตรียมทีมนะฮะกันอย่างเต็มที่นะฮะแต่เท่าที่ดูนะฮะมีความสุขนะฮะเหนื่อยขนาดไหนก็ยังยิ้มได้นะคะกับความสำเร็จที่ส่วนคุณพาดาเองนะพอเห็นเด็กไทยเราไปสร้างชื่อเสียงคว้ารางวัลในระดับนานาชาติเนี่ย
<laughs> ครับ
รู้สึกยังไงอยากจะบอกกล่าวกับท่านผู้ชมยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกชื่นชมยินดีนะคะที่เด็กเด็กไทยเรามีความสามารถค่ะก็ มีความสุขค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ ก็อยากจะให้ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายเห็นความสำคัญตรงนี้นะคะ ช่วยส่งเสริมและก็สนับสนุนค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบใจน้องๆนักเรียนทุกๆคนเดี๋ยวเราจะมีไปคุยด้วยนะคะที่ได้ช่วยทุ่มเทแรงกายแรงใจแล้วก็ขอบคุณท่านในส่วนของผู้บริหารโรงเรียนนะคะคณาจารย์ทุกๆท่านที่ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ถามว่าเกินหน้าที่เกินปกติงานไหมต้องบอกว่าเกินแน่นอนนะคะเพราะว่าทุกท่านเนี่ยสอนก็ต้องสอนปกติและยังต้องมาเตรียมน้องๆนอกเหนือเวลาทำงานอีกนะคะแต่ว่าที่ทำได้อย่างนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นครูอาชีพนะเต็มไปด้วยจิตวิญญาณอะไรที่ดีสำหรับลูกศิษย์พวกเราก็พร้อมที่จะทำนะคะตรงนี้ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านอย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ